ก็ป้าท้ายซอยตรงนั้นนะเขาเลี้ยงแมวเป็นร้อยตัวเลย แล้วเขาก็ลงประกาศว่าเออแมวเขาไม่ไม่มีข้าวกิน หนูก็เลยซื้ออาหารซื้ออะไรไปให้ป้าเขาหน่อย ก็
ทำบุญเอาหน้ามั้ยเนี่ย
ก็ถือว่าช่วยๆกัน
อืมก็บ้าไปทำบุญบ้าบอเลย
สวัสดีค่ะพี่พาน
สวัสดีค่ะ
มาคนถือช่วย
ขอบใจจ้า อันนี้ซื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
จ้า อ่ะพี่เมย์สวัสดี
อืม
อ่ะนี่ซื้อมาฝาก
คือของมาฝากมันด้วยเหรอ
ทำไมฝากฝนเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ตรงมันก็ทำงานแลกเงินค่าแรงอะไหม
เออ ซื้อฝากแหละไม่เป็นไรหรอกนิดเดียว
อืมแล้วทำไมที่มาช้าจังอะไปไหนมาเนี่ย
ก็ป้าท้ายซอยตรงนั้นนะเขาเลี้ยงแมวเป็นร้อยตัวเลย แล้วเขาก็ลงประกาศว่าเออแมวเขาไม่ไม่มีข้าวกิน หนูก็เลยซื้ออาหารซื้ออะไรไปให้ป้าเขาหน่อย
ให้ไหม
เขาเลี้ยงแมวเยอะมาก เขาเปิดรับบริจาคเพราะว่าเขาเลี้ยงแมวเยอะ
อืมก็บ้าไปทำบุญบ้าบออะไรก็ไม่รู้ภาระเอามาเลี้ยงเลี้ยงไม่ไหวแล้วเอาภาระมาเลี้ยงนี่ก็ไปทำบุญทำบุญเอาหน้าปะเนี่ยก็เรื่องของเขาเนี่ยเดือดกว้างความเดือดร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย ปล่อยออกมาข้างนอกเนี่ยไปขี้ตามบ้านนู้นบ้านนี้แล้วแกยิ่งเอาไปให้โว้เขาก็หาว่าสมรู้ร่วมคิดในการเลี้ยงหรออีนี่
ก็
ทำบุญเอาหน้าปะเนี่ย
ก็ถือว่าช่วยช่วยกัน เออเธอจะปล่อยให้มันตายไปล่ะแมวอ่ะ
อืม เออให้มันตายตายไป
อืม สงสาร
เลี้ยงไม่ไหวก็ยังจะเลี้ยงอีกนี่ก็ไปโอ้อะไรก็ไม่รู้แล้วไปเดี๋ยวเขาก็หาว่านี่เอ้า
เอาหน้าไม่มีใครว่าอะไรหรอกอ๋อนั่นนี่กินข้าวกับอะไรล่ะ อืม
เยอะแยะ
เออเดี๋ยวหนูไปตักมากินบ้างดีกว่า
เออเอาข้าวมาเนี่ยเดี๋ยวข้าวเต็ม
ฝนพี่พันขอข้าวจานนึง
ได้พี่พาน
เออเป็นยังไงบ้างล่ะกาแฟที่ซื้อมาให้อ่ะ
อร่อยมากพี่พานขอบคุณนะคะ
จ้าเดี๋ยววันหลังซื้อมาฝากอีก
ได้ค่ะ
นะ
พี่พานไปรอที่โต๊ะเดี๋ยวผมเอาเข้าไปให้นะ
โอเคได้จ้า
พี่พานใจดีกับเรามากเลย ค่อยรู้เราตลอดอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปให้พี่พานก่อน พี่เมย์ค่ะ
อะไร
ผลได้ซองกระถิ่งจากบ้านมาค่ะ
อะไรซองอะไรของแก
ซองแม่ส่งมาจากบ้านค่ะซองกระถิ่งจ้า
ก็ของบ้านแกแล้วทำไมแกไม่ทำกันเองอะโอ้ส่งมาถึงนี่ทำไมเนี่ยวุ่นวาย ไปนู่นนู่นนู่นไปให้แม่นู่นปะ ทำบุญเอาหน้าด้วยไปให้นู่นปะนู่นน่ะชอบทำบุญเอาหน้าไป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 
พี่พานค่ะ
จ๋า
ช่วยทำบุญหน่อยค่ะแม่ส่งมาจากบ้านซองกระถิ่งจ้า
อ๋อโอเคได้เลยมา นี่พันใส่ให้นะ
ค่ะ
โอ๊ยทำอะไรนักหนาน่ะ
ทำไมแหมทำบุญ
มันทำจริงเปล่าบุญเบิร์นนี่ก็เอาไว้ทำบุญเอาหน้าตลอดเวลาไม่รู้จะทำบุญ
พี่ก็คิดไป เวลาเราทำบุญเราก็อย่าไปคิดอะไรเยอะอ่ะ
นั่นไงเอาหน้า
จ้ะฝนขอบคุณจ้าจ้าจ้า
โอ้ยเอาหน้าตลอดทำบุญเอาหน้าตลอด
เออ
เอาหน้าไปหมดอะไรหนาวนู้นน่ะ
อ้าวฝนขึ้นมาทำอะไรข้างบน
อ๋อพอดีพี่สาเขาร่วมทำบุญด้วยผลมาเอาซองจ้า
จ้ะ อ๋อ ไม่เป็นไรนะพี่เมย์เขาก็อย่างนี้แหละเขาก็พูดไปงั้นแหละเนาะ
ค่ะ
อย่าไปคิดมากนะ
จ้า
ไปดีแล้วทำบุญ โอ้ยลมเย็น เฮ้ย
อย่าไปยุ่ง
พี่ คนเป็นลม
ใครก็ไม่รู้พันจะไปยุ่งกับเขาทำไม
พี่คนเป็นลม
เป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ได้เราต้องช่วยเขา
บ้า อะไรไม่ต้องไปช่วยเขาบ้านะ
พี
ดูดิ
่
ถ้าเป็นโควิดแล้วแกจะทำยังไงแกถ้าแค่ติดโควิดแกจะทำยังไง กลัวใครเขาไม่รู้หรือไงว่าแหมช่วยเหลือคน
โอ้ย เราก็ใส่แมสเราก็ใส่แมสอยู่ไม่รู้อะไรหนูไปช่วยเขาก่อน
เอาหน้าอีก บ้าปะน่ะ
เฮ้ยคุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย คุณคะ
เป็นโควิดสมน้ำหน้าให้กูไม่ช่วยเหลือหรอกนะ กลัวใครเขาไม่รู้หรือไงเอาหน้าอยู่ได้
คุณ คุณ เอ้าพี่เดินขึ้นมาก็ไม่บอกเลย อะไรอ่ะ
สื่อไง
อุ้ย พี่รู้ได้ไงเนี่ยหนูยังอ่านไปเจอมาจากไหนเนี่ย
ก็หาไหมก็เจอไม่หาก็ไม่เจอไง
อืม พี่ได้กลิ่นอะไรไหม
อืม
เหม็นเหม็นอะ
แล้วขยะเปล่า
เฮ้ยรถขยะอะไรจะมาเก็บตอนนี้เขาเก็บไปตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ้ยไม่รู้ว่าไม่เห็นได้กลิ่นเลย
หรือหนูตาย พี่แต่มันได้กลิ่นจริงนะเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ไร้สาระ
หนูตายหรือเปล่าเนี่ยพี่กลิ่นตรงนี้เลยอ่ะ อืม
จมูกไม่ดีแล้วมึงอะโควิดหรือเปล่า
ป้าโควิดก็ไม่ได้กลิ่นสินี่หนูได้กลิ่นชัดเลยอ่ะเหม็นเหม็นแบบเหม็นเน่าอ่ะ
ไม่ ไม่เห็นจะได้กลิ่น
อะไรพี่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเหรอ
มีแกได้กลิ่นอยู่คนเดียวฉันไม่เห็นจะได้กลิ่นเลย
เออ หนูไปแล้วหนูไม่อ่านกับพี่แล้วไปอ่านอย่างอื่นดีกว่าเหม็นมากเลยแถวเนี้ยอยู่ได้ยังไงวะ หืมพี่ขี้ปะเนี่ยเหม็นมากเลย
เหี้ยเข้าไปฉี่วุ นี่วันนี้เหม็นทั้งวันแล้วเนี่ย
ก็ได้กลิ่นเนี่ยแถวๆนี้แหละ
อืมจมูกเน่าหรือเปล่าที่ไปทำมาเนี่ยเน่าหรือเปล่า
ก็ได้กลิ่นจริงๆอ่ะกุด
แซะดูหน่อยนะมีหนอนอยู่ในจมูกหรือเปล่าเน่าแล้วมั้งเนี่ยที่ทำมาเนี่ยดูบ้างนะเน่าหรือเปล่า
แล้วหนูจะเข้าต่อได้ไหมเนี่ย
ลองดูแล้วกัน
เอ้าฝนทำอะไรเนี่ย
โอ้ผมกำลังจะจัดของอะพี่ที่ย้ายมายังไม่ได้จัดเลย
อืม อืมดูดิเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรสู้ๆนะ
จ้า
อุ้ย เนี่ยฝนพี่พันธ์ขอเมาอะไรหน่อยได้ปะ
ได้พี่
วันก่อนเนี่ยพี่พันธ์คุยกับพี่เมย์อยู่ใกล้พี่เมย์ทำไมเดี๋ยวนี้แบบพี่เมย์ตัวเหม็นมาก กลิ่นปากอะไรทุกอย่างคือเหม็นไปหมดเลยอะ เนาะแทบ
ใช่ผมก็ว่างั้นเลยพี่
โอ้ แทบไม่อยากจะอยู่ใกล้เลยอะ
เวลาไปเดินไปคุยกับพี่เมย์ใกล้ๆอะเหม็นมากเลยพี่เหมือนจากกลิ่นตัวกลิ่นปากอะไรไม่รู้อะ
เออ โอ้ทำไมก็ไม่รู้อะ เฮ้ย หรือว่าที่พี่เมย์เขาว่าชอบไปว่าคนนู้นคนนี้เวลาที่เขาทำบุญน่ะโบราณเขาถือนะว่าถ้าใครที่ทำแบบเนี้ย เออจะทำให้กลิ่นปากกลิ่นตัวอะไรอย่างเงี้ยแรงไปหมดเลย
คงจะเป็นกรรมพี่เมย์เนาะพี่พันธุ์
อืม
เขาไม่ชอบใครทำบุญเลยอะเวลาจะทำบุญขัดของตลอดเลย
เออ เนี่ยเวลาที่พี่พันธุ์จะทำบุญทำอะไรนะเขาก็ต้องมาขัด
ใช่
จนพี่พันธุ์แบบโอ๊ย ไม่มั่นใจจะทำดีไม่ทำดี อ่ะไม่เป็นไรเรื่องของเขาเดี๋ยวมาพี่พันธุ์ช่วยไหนเหลืออะไรอีกเยอะไหม
ดูอีกสองสามนั่งพี่ไปไปจัดของช่วยกันเนาะ
โอเคไป